สวัสดีค่ะเทวีไหมพรมนะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาถักลายนี้กันค่ะ หลังจากที่ ถักสองลาย ถักลายที่ยากไปสองลายแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะมาถักลายง่ายๆ ที่ไม่ต้องมีลายเยอะ คือลายเดียวทั้ง ร่มเลยค่ะ เขาเรียกลายนี้ว่าลายหัวใจสื่อรักนะคะ ความง่ายของลายนี้อยู่ที่ ลายจะเป็น แบบเดียวกัน ทั้งหมดเลย นะคะ เป็นหัวใจต่อๆกันไปอย่างเงี้ย โดยที่ไม่มีลายอื่น แต่ว่าที่จะถักใหม่นี้ก็คือแถวนี้ก็จะถักจน ถึงตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะไม่ว่างแล้วนะ ถักขึ้นมาค่ะ ถักให้เต็มร่มเลย สีที่จะใช้ถักในวันนี้จะใช้ สีชมพูค่ะ ใช้ไหมใช้นี้เบอร์18 2ม้วน สีเบอร์19นะคะ เป็นสีชมพูกลางๆค่ะ สีนี้ถักสวยทั้ง ร่มทั้งเสื้อกระโปรงเดรส ถักได้สวยงามเลยค่ะ แพทเทิร์นที่ใช้ ถ้าใครบอกว่าไม่ชัด คงไม่ใช่นะคะ ลายนี้ชัดมาก เริ่มจากตรงนี้ถักเป็นวงกลม ขยายออกไปเรื่อยๆ ถ้าสามารถถัก1ลาย2ลายได้แล้ว แถวต่อไปหรือลายต่อไปก็จะง่ายขึ้นค่ะไม่แทบจะไม่ต้องดูลายเลย เพราะเหมือนกัน ทั้งหมด มาลองดูค่ะว่าจะง่ายจริงหรือไม่ ส่วนเข็มที่ใช้เข็มเบอร์ 4 1.25 มม.นะคะ ร่มใส ขนาด 22 นิ้ว ชุดนี้ทั้งหมด แบบโอน 300 บาท ปลายทาง 310 บาท เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีอุปกรณ์สามารถ ทักเข้ามาได้ที่ Facebook เทวีไหมพรมหรือเพจเทวีไหมพรมได้ นะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขึ้นต้นโซ่ 15 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เลื่อนห่วงติดกับ โซ่แรก ให้เป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ ขึ้นต้นโซ่ 3พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องโซ่นี้ รวมโซ่ 3ด้วยทั้งหมด 32 ครั้งค่ะ นับโซ่ไปด้วยนะคะเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 13 14 15 16 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 ครบ 32 แล้วเลื่อนห่วงติดกับ โซ่ 3 หลักแรกค่ะ แถวที่2ขึ้นต้นโซ่3และโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งข้ามไป1หลักค่ะ ลงตรงหลักที่2นะคะ โซ่3ข้ามไป1หลัก ลงตรงหลักที่2โซ่3ข้ามไป1หลัก ลงตรงหลัก ที่2ทำแบบนี้ไปจนรอบเลยค่ะ ตอนกลางคืนก็จะมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะ ก็สะดวกถักแต่ตอนกลางคืนเท่านั้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทั้งหมด16ช่องนะคะ จบแถวที่2เลื่อนโซ่3เลื่อนห่วงติดกับโซ่3ขึ้นแถวที่3เลื่อนห่วงให้มาอยู่ตรงช่องโซ่นี้ โซ่1ทำคอทอลงไปทั้งหมด3ครั้งค่ะ แถวที่3ตรงนี้นะคะ3ครั้งและทำโซ่1ทำคอทอลงในช่องถัดไป3ครั้ง โซ่1ทำคอทอ3ครั้ง ทำไปจนรอบเลยค่ะ จบแถวที่3โซ่1เลื่อนห่วงติดกับโซ่แรกตรงนี้นะคะ ขึ้นแถวที่4พอทอ ลง ตรงโซ่นี้นะคะ กลับหลังหันนิดนึง โซ่7ขึ้นต้นโซ่1ก่อนนะคะแล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7พอทอลงตรง โซ่ ตรงนี้นะคะ โซ่7พอทอลงในโซ่ช่องโซ่ถัดไป นี้นะคะ ทำจนรอบเลยค่ะ ตรงหลักเนี่ยค่ะ ที่เราทำโซ่เอาไว้ จบแถวที่4โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงตรงโซ่1หลักแรกนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ขึ้นแถวที่5โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องนี้1หลักค่ะ และโซ่3คอทอลงใน ช่องโซ่7ถัดไป โซ่5คอทอลงในช่องโซ่7โซ่5ลงในช่องโซ่7โซ่5ตรงนี้จะทำทั้งหมด4ครั้งนะคะ ตรงนี้ได้2แล้ว3 2 3 4 5 4ทั้งหมด4ครั้ง ให้ทำโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องโซ่7ทั้งหมด3หลักค่ะ แบบนี้นะคะ และโซ่3คอทอลงในช่อง โซ่7ถัดไป เอาให้ชิดๆหน่อย ชิดๆตรงนี้ โซ่5คอทอลงในช่องโซ่7นี้4ครั้ง ทั้งหมด4ครั้งนะคะ โซ่3คอทอลงในโซ่7ถัดไป โซ่5ทำทั้งหมด4ครั้ง ไม่ใช่แล้ว ขอโทษค่ะ โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลง3หลักค่ะ จะสลับกันนะคะ ทำ3หลัก ทำโซ่5 4ครั้ง และทำ3หลักค่ะ โซ่3คอทอลงใน โซ่5ถัดไป โซ่5ลง ทั้งหมด4ครั้ง ทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ เต็มรอบเลยค่ะ จบแถวที่5โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงตรงโซ่ถัดไปนะคะ และเลื่อนห่วงติดกับโซ่3โซ่แรก ก็จะเป็น3หลัก ขึ้นแถวที่6โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงหลักถัดไป และโซ่3คอทอลงโซ่ถัดไปนะคะ และโซ่5คอทอในโซ่ถัดไป โซ่5คอทอในโซ่ถัดไป ก็จะเหลือ3อย่างนี้นะคะ และโซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลง3หลัก โซ่3พันหัวเข็ม ไม่ใช่พันหัวเข็มค่ะคอทอลงในโซ่ถัดไป โซ่5คอทอลงในโซ่ถัดไป โซ่5ทำทั้งหมด3ครั้งนะคะ โซ่3พันหัวเข็มลงใน3หลัก ทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ จบแถวที่6โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งหลักถัดไป และเลื่อนห่วงติดกับโซ่3ขึ้นต้นแถวที่7โซ่3พันหัวเข็ม1ครั้งลงหลักถัดไป และพันหัวเข็ม1ครั้งลงในหลักเดิมเป็นการเพิ่มช่องนะคะ เป็นตัว V แบบนี้นะ และโซ่3กอทอลงหลักถัดไป โซ่5คอทอลงโซ่ถัดไปทำตรงนี้2ครั้งค่ะ โซ่3พันหัวเข็ม ลงหลักถัดไป พันหัวเข็มลงในหลักเดิม ตัว V อย่างนี้ค่ะ พันหัวเข็มลงหลักถัดไป และพันหัวเข็มลงในช่องเดิม เป็น5หลักนะคะ โซ่3คอทอ ลงโซ่ถัดไปและโซ่5โซ่5ทำ2ครั้งค่ะ ทำแบบนี้ไปจนรอบนะคะ จบแถวที่7โซ่3พันหัวเข็ม ลง2หลัก และเลื่อนห่วงติดกับโซ่3แถวที่8โซ่3อันนี้นะคะ และโซ่2เป็น5โซ่ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งลง หลักถัดไป ทั้งหมด3หลักค่ะ ลงในหลักเดิม1หลักนะคะ3หลักแบบนี้ โซ่3คอทอลงโซ่5ถัดไปโซ่5คอทอลงโซ่5โซ่3พันหัวเข็มลง ในหลักเดียวกัน นี้นะคะ โซ่2พันหัวเข็มลง ตรงกลางนี้นะคะ และโซ่2พันหัวเข็มลงหลักเดิม โซ่3คอทอลงโซ่5ถัดไปโซ่5คอทอลงโซ่5ทำแบบนี้ ไปจนรอบนะคะ จบแถวที่8โซ่3และโซ่2เลื่อนห่วงติดกับโซ่3หลักแรกค่ะ ค่ะ EP 1ก็พอแค่นี้นะคะ นับได้ทั้งหมด8ช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ไว้เจอกันใหม่ EP 2 นะคะ